เสร็จสิ้น การรอคอย สักที ใช่ ตอนที่สามมาแล้ว นั่นแหละเหมือนเดิมใครเห็น Easter egg ก็ถ่ายมา ถ่ายกี่ภาพก็ได้เอามาเลยมา พร้อมแล้วก็ไป เริ่มกันเลย สามสองหนึ่งกดไลค์กดติดตามเฮ้ยเออคอมเมนต์ด้วย มาขึ้น สาม จุดศูนย์ เฮ้ยเหลืออีกตอน มันมีสิ่งประหลาดเยอะ เออ นั่นมันอะไรอ่ะ
กับโทรศัพท์ วันนี้เหมียวจะพาทุกคนไปลบ
ห้องเก่าเลย
และคุกกี้ทุกคนรู้จักไหมคะ
ทุกอย่างผิดพลาด
คำว่าคุกกี้คืออะไร
มีบางสิ่งหายไปเป็นพลังงานสีแดง
คุกกี้คือไฟล์บนเว็บไซต์ต่างๆที่เขาสร้างขึ้น
ย้อนอดีต
แล้วไอ้ตัวคุกกี้เนี่ยมันทำงานบนการ
คือฉันออกได้
เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่เราเข้าไปในเว็บไซต์ต่างๆในการท่องอินเทอร์เน็ตของเรา
ฉัน จะละ ทุกอย่างถูกทำลาย
ในการที่จะไปตามหาสิ่งที่เราต้องการตามหาสิ่งที่เราอยาก
เอ๊ะ แม้แต่อันนี้ก็ทำลาย
เมื่อไหร่ที่เราล็อกอินเข้าไปไม่ว่าเว็บไซต์นั้นจะเป็นเว็บอะไร ไอ้เจ้าตัวคุกกี้เนี่ยมันก็จะคอย
ฉันมาช่วยโลก ฉันจะถอนพิษทุกอย่างที่นายเห็น
ดักเก็บข้อมูลของเรา แล้วก็
เป็นแมว
ส่งขึ้นมาอย่างเช่นใน Facebook ใช่ไหมคะ เวลาเราเลื่อนฟีดไปเห็นโฆษณาต่างๆว่า
เรามีศัตรูคนใหม่ ไม่ใช่ดิเพื่อน
ทำไม เราเพิ่งจะท่องเว็บไซต์ให้ความสนใจกับเรื่องนี้อยากรู้จักเรื่องนี้
นี่คือ เดี๋ยวผมค่อยแนะนำ
อาจจะอยากได้สินค้าตัวนี้แล้วเราก็ไปค้นหาในเว็บต่างๆแล้วอยู่ๆเลื่อนฟีดขึ้นมา
ยาถอนพิษ ทำให้แย่ดีร้าย มาดู
มันก็เด้งขึ้นมาโชว์ที่หน้าฟีดของเรา ไม่ได้มีปาฏิหาริย์ใดๆ
เมืองเป็นสีฟ้าเออ
Facebook ไม่ได้รู้ว่าความต้องการของเราคืออะไร
เออ
แต่มันเกิดจากการที่คุกกี้ค่ะ
ฉันไม่ใช่ศัตรูนายนะ
คุกกี้มันเป็นไฟล์บนเว็บไซต์ที่เขาสร้างขึ้นเพื่อที่จะมาจดจำมาดักเก็บข้อมูลต่างๆของเรา
เอ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันเกิดเองจากธรรมชาติ อืม
ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เราไม่มีความปลอดภัยในข้อมูลอย่างเช่นข้อมูลของบัตรเครดิตข้อมูลส่วนตัวต่างๆแล้วก็ข้อมูลของเว็บไซต์ต่างๆที่เราเคยเข้าไปท่องในอินเทอร์เน็ต
ฉันเป็นคนย้อนอดีตให้ได้งั้นก็ติดตามซะ เออ ฉันทนไม่ไหวที่เห็นเพื่อนตายขนาดนี้ ฉันจะช่วยเขา
แล้วที่สำคัญมันก็ทำให้
เออ เออ ว้า
เครื่องของเราเต็มแต่ฟังดูแล้วเหมือนคุกกี้ก็จะให้ความสะดวกของเราอยู่เหมือนกันนะคะแต่ด้วยความที่มันทำให้พื้นที่เต็ม
ยิ่ง
แล้วที่สำคัญมันคือ
เอ้ย
อาจจะทำให้เราไม่ปลอดภัยในการใส่ข้อมูลไว้
ต่อยฉันไหม อืม
เพราะฉะนั้นมันจำเป็นไหม
ห้องเอ้ยศูนย์บัญชาการของกลุ่มแมว
ที่เราจะต้องไปลบคุกกี้ออกจาก Facebook จำเป็นค่ะสำหรับตัวเหมียวแนะนำให้ทุกคนลบนะคะ
ฉันอัปเกรดเสร็จเรียบร้อย
แล้วก็วิธีการลบยังไง ง่ายๆค่ะทุกคน
และก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
วันนี้เหมียวจะพาทุกคนจับมือไปทำนะทุกคนเราจะไปลบคุกกี้และแคชออกจาก Facebook ของเรานะคะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะทุกคนเดี๋ยว
สองนาทีกว่าแน่ ประมาณสามร้อยกว่างั้นแค่นี้แหละ